เหรอเนี่ยเอาเอาเอาไดโนเสาร์อะยังอะแล้วสวัสดีครับก่อน เอายังไม่ได้นับสิ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้อันดามันจะมาทำอะไรลูก
อันนี้อันดามาทำอะไรครับ
รีวิวของเล่น
ของเล่นอันไหนไหนบอกแม่ซิ
นี่ครับ
อันนี้เหรอครับอ่าไหนโชว์ให้พ่อดูซิอะโชว์ให้ดูซิอันนี้เอามาทำอะไรของเล่นอะไร
ของเล่นแหละ ของเล่นฟาร์ม
อ่าอันดาซื้อมาจากไหนบอกก่อนบอกคนอื่นก่อนละบอกทุกคนก่อนเดี๋ยว
ที่มันจะ มางานที
โรงพยาบาลยันฮีอันดาไปทำอะไรที่โรงพยาบาลยันฮีครับผม
ไปฉีดยา
ไปฉีดยาแล้วใครซื้อให้ ใครซื้อให้อันดาบอกแม่แม่จัดกันเลย
หนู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 มีหยิบเอง
หนูไปหยิบเองโอเคงั้นเราจะรีวิวใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่เก็บให้นะ เป็นของเล่นอะไรเอ่ย
ของเล่น
ของเล่นอะไรไหนบอกแม่ซิ
เล่นรถแท็กเตอร์
ไอแทรกเตอร์มีกี่คันนะในนี้อะรีวิวดีๆ ดูกล้องด้วยมองกล้องด้วยหืมหืมกี่คันนะมีกี่คันบอกแม่ก่อนซิเลยฮะอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ตัดนี้ให้ก่อนเอามือออก
แปดคัน
แปดคันใช่เหรอ เดี๋ยวนับโชว์ซินับโชว์ซิว่ามีกี่คันอ่าแม่แกะแล้วนะ โอ้โห มีกี่คันเนี่ย เดี๋ยวมานับโชว์ก่อนนะ ดูซิเพื่อนๆจะนับกันถูกหรือเปล่า เออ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 นี่ นี่แน่โอเคอ่านดานับก่อนโอ้ยเดี๋ยวโดนหน้าแม่อะนับก่อน นับเร็ว นับกี่คันนับก่อนนับโชว์ก่อนเร็วกี่คัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบ
อือหือ นับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคัน โอเค อะ
นะแกะมาเลยแล้วบอกเรา
อะดาแกะเลย ดาแกะเลยมีรถอะไรบ้างเร็ว
แต่ละคันใช้ทำอะไรบ้างมาเลย
รถอะไรบ้างเร็วเอาแม่แกะนี้ให้อะเดี๋ยวแม่แกะนี้ให้
แม่ครับ
ครับ
อันไหนครับอันไหน
อืมเอ้ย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 ต้องแกะนี้ก่อนแกะข้างนี้ก่อนข้างนี้ได้โอเคอะโอเค เปิดเลยหนึ่งสองสามเอ้ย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 ไหนมีอะไรบ้างไหนบอกว่ามีอะไรบ้างเร็วเร็วมีอะไรบ้างเร็วอะมีอะไรบ้างเร็ว
มีมีน้ำมัน
หืมมีรถอะไรบ้างบอกก่อนคันนี้รถอะไรคันนี้รถอะไรครับคันนี้รถอะไรบอกก่อน
รถขนน้ำมัน
รถขนน้ำมันภาษาอังกฤษคันนี้เรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร รถอะไร
สเปซชี
ฮะ
สเปซชี
สเปชี
เอามีรถอะไรบ้างเร็วบอกก่อนแล้ว
อันนี้เรียกว่าอะไรคันนี้เรียกว่าอะไร คันนี้เรียกอะไรภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
มีอะไรบ้างลูก
รถไถ
อ่า
รถไถภาษาอังกฤษล่ะ
แท็กเตอร์
เอาคันต่อไปเร็วๆ
อะคันต่อไป อันนี้อะนี่อะไรลูกอะไรสิบอกเร็วจะรีวิวได้ไงบอกเร็วสิเร็ว
คันนี้อะไรบอกเอาเอาบอกบอกแล้ว
รถแท็กเตอร์
เอ่อไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้เอาไว้ขับหญ้า
อ่าอ่าคันต่อไปเอามาโชว์ก่อนเร็ว
อืม
มีอะไรบ้างมีอะไรอีก
อะคันต่อไปก่อนเร็ว อันนี้อะไร
เอาแล้วมีมีอะไรจะนำเสนออีกแล้วเร็วครับ
รถรถแท็กซี่รถ
อ่ารถอะไรครับ
ขยับไปนู่นทางโน้นอ่า มีรถอะไรอีกมีรถอะไร
โอ้ตอนนี้มีตอนนี้มีสองคันละอ่าคันต่อไป
อือหือ
คันต่อไปเป็นอะไรครับอันดาอ่าคันต่อไปเร็วๆมีอะไรอีกครับผม
อ่ะ
อือฮะ
อืม
เหมือน
อืมอ่ะ
มีอะไรบ้างไหนบอกซิได้เลยเราจะรีวิวยังไงล่ะเนี่ย
อ่าอ่า
บอกไม่ได้อะฮะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอแสนนี้ก่อน
อ่าใส่เลย
มันก็ลงกลวยอ่ะ
อืมโหมีกี่คันเนี่ย มีรถแทรกเตอร์หลายคันเลย ใช้งานยังไงลูกอ่ะไหนบอกหน่อยแล้วใช้งานยังไง เอาโชว์หน่อยแล้วทำไงบ้างอ่ะ
อันไหนทำยังไง เป็นรถในฟาร์มหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยลูก
ใช่มัน
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ในฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อสีอะไรบ้างไหนบอกสิสีอะไรบ้าง
เขียว
สีเขียวภาษาอังกฤษว่าไง
วิน
green อะไรอันนี้สีอะไร
สี สีเหลือง
ภาษาอังกฤษว่าไงสีเหลือง
yellow
yellow อันนี้สีอะไร
สีฟ้า
ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
blue
blue อันนี้สีอะไร
สีแดงอ่อน
สีแดงอ่อน ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
red
red โอเค อันนี้สีอะไร กรวยสีอะไร
กว่าสีส้ม
ภาษาอังกฤษว่าไง สีส้ม ภาษาอังกฤษว่าไงสีส้มอ่ะ
orange
orange โอเค อ่าโอ้มีกี่คันนับซิเยอะแยะเลย ไหน แล้วชาวสวนอยู่ไหนอันนี้ farmer ใช่ไหม
ใช่ครับ
ชาวสวนใช่ไหม
ใช่
อ๋อชาวสวนจะขับรถคันไหนดีวันนี้ดูซิ
ฉันไม่ได้ขับรถคัน
farmer
นี้
เออ farmer จะขับคันนั้นเหรอเอาไปเอาไป ไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถวิ่งหนีแล้ว
นี่ ลื่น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 
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างชอบไหม
พ่อ
อ่าอ่าบอกบอกเร็วเล่นยังไงครับ แต่ละคันเล่นยังไงเอ่ย
เล่นแบบนี้ครับ
อ่าเล่นยังไงแล้วโอเคอ่า
รถอังกวย
แล้วไปถ้าจะหาซื้อจะหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ให้เพื่อนๆไปซื้อที่ไหนครับ
ที่ ที่โรงพยาบาลยันที
เหรอ
โอเค อ่า วัน
อ๋อ
วันนี้ขอจบรีวิวก่อนนะครับ อ่า bye bye เร็ว bye bye เพื่อนๆก่อน bye bye
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ
ไปเล่นต่อ
โอเคเล่นต่อเลย bye bye ครับผม